ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังโดรนลำนี้ที่จีนอาจส่งให้กัมพูชา และโดรนรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยโดรนรุ่นนี้เนี่ยเป็นโดรนรุ่นใหม่ของจีนนะครับ สามารถบรรทุก TNT นะครับได้ 500 กรัมนะครับ โดยความน่าสนใจเนี่ยนะครับ โดรนแบบนี้สามารถออกแบบมาให้พกในกระเป๋าแบบนี้ได้นะครับ ในกระเป๋าหนึ่งจะบรรทุกได้นะครับ2ลำนั่นเอง หรือเรียกง่ายๆ มันคือกระเป๋าพกโดรนทำให้ทหารราบทั่วไปมีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูงขึ้นนั่นเอง โดยการฝึก Golden Dragon จะเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยนะครับจัดหาโดรนแบบนี้ให้กัมพูชา มีลักษณะที่คล้ายกันก็คือสามารถเก็บใส่กล่องแบบนี้ได้นะครับ พร้อมใช้งานเลยทีเดียว แต่ถ้าเอาไปใส่กระเป๋าเนี่ยก็ลดเพียง 1 ช่องก็ใส่กระเป๋าและปล่อยออกมาได้เลย โดยโดรนรุ่นนี้ของจีนนะครับก็คือโดรนที่บรรทุก TNT ได้ 500 กรัม จากในวิดีโอที่จีนปล่อยออกมานะครับจะเห็นได้เลยว่ามีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูงมากๆ เนื่องมาจากขีดความสามารถในการบรรทุก TNT นะครับและสามารถนะครับโยนเป็นแบบ FPV โดรนได้นั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมไทยต้องระวังโดรนแบบนี้ของกัมพูชา ที่อาจได้รับจากจีนนะครับ